โดยสังเกตว่าเด็กๆก็ชื่อจัมโบ้เอ
อื
เอ้ยโอ้โห
ม
ชื่อจัมโบ้เอก็นี่ไอ้ที่อย่างเงี้ยมาจากจัมโบ้เอ
ยกวันนี้ยก
อ้าวเหรอ
รับพลังบวกนะฮะก็
อ่า
คือเป็นท่าแปลงร่างนี่ดูอุลตร้าแมน
ครับครับครับ ทานทัน
นะฮะก็ คือยายผมเนี่ย
40กว่าอาจารย์ทัน
ครับ
ยายผมก็ตั้งชื่อให้ A B C D
อ่
อืม
นะผมก็คนโตก็ชื่อ
า
A
ครับ
ครับ
แล้วก็บ้านเนี่ยอยู่ที่ประตูน้ำ
ครับ
แล้วก็คุณพ่อก็ขายผ้าบ้านเราเป็นครอบครัวจีนครอบครัวใหญ่
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ตอนเด็กนี่จะซนมาก
ครับ
ครับผม
เขาก็ไม่ได้เรียกธรรมดาไม่เรียก A เรียกจัมโบ้ A เพราะว่าซน
อืมครับ
ฤทธิ์เยอะฤทธิ์เยอะ
เป็นกว่าปกติ
แต่ตอนนี้ก็ยังซนอยู่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนร่าเริง
อ่า
มีพลังเยอะครับ
พลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้น
อ่าครับ
ครับ
ครับ
ก็พอโตขึ้นมาก็เรียนใกล้ๆเรียนที่โรงเรียนเซนต์โดมินิก
ครับ อืมครับ
ที่ เพชรบุรีถนนเพชรบุรีก็
เพชรบุรีครับ
ครับ
เลยประตูน้ำไปไม่ไกล
เป็นคนที่เดินเร็วเพราะว่าป๊าป๊าคือคุณพ่อเนี่ย
ครับ
ครับ
จะจูงมือเราเดินตั้งแต่ป.1 เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเรียนอนุบาลรัศมีจะมาเรียนเซนต์โดมินิก
อ๋อครับ ครับ
คุณพ่อก็จูงมือเราไปส่งเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะเดินเร็ว
ครับ
คือคุณปกติเนี่ยผู้ใหญ่ก็เดินปกติก็เร็วอยู่แล้ว
ครับ
แต่นี่เท่ากับคูณ2เราก็ต้องเดินตาม
ครับ อืม ครับ
มันเลยกลายเป็นคนเดินเร็วอันนี้สำคัญ
ครับ ครับ
ก็เรียนที่เซนต์โดมินิกนี่ตั้งแต่ป.1 ถึงม.6
ครับเดินไปโรงเรียนไหมครับอาจารย์
ครับ
เดินไปโรงเรียนบางทีก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็มีนั่งรถบ้าง
ครับ
เพื่อนมารับบ้างนั่งรถเมล์บ้างแล้วแต่
ครับ
จากเซนต์โดมินิกนี่ก็จะไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ สอบติดปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตร
ครับ
ครับ
KU 49
คณะอะไรครับอาจารย์
อืม
คณะศึกษาศาสตร์ เป็นคุณครู
ครับเด็กเรียนเด็กเรียน
พอ จบมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
เป็นเด็กออกแนวไม่ค่อยเรียนนะ คือไอตัวครูเนี่ยคือต้องเด็กเรียนแต่ไอเราตัวเราเนี่ยเด็กหลังห้อง
ครับ อ่าครับ
ก็ไม่ค่อยเรียนแล้วก็เรียนแบบเรียนซนๆน่ะนะฮะ
อ่าครับ
ก็เสร็จปุ๊บก็ไปเรียนปริญญาโทที่คณะ พัฒนาสังคม
ครับ
ครับ
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า
นิด้าครับผม
อืมครับ
นะฮะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมูมยุรามนสิการเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ชวนไปเรียน
ครับ ครับ
อันนี้ตลกมาก
ครับเป็นยังไงอาจารย์
ครับ
ก็คือชวนเราไปเรียนนิด้า
ครับ
พี่หมูเนี่ยอยู่พิษณุโลกก็เรียนนิด้าวิทยาเขตพิษณุโลก
ครับ
ไอเราก็ไปสมัครเรียนที่สาขากรุงเทพมหานคร
ครับ
อืม คนละที่
เออเราก็โทรหากันสมัยนั้นเนี่ยยังเป็นปีกผีเสื้ออยู่นะมันไม่มีไลน์นะก็โทร
อ่าอ่าอ่าครับ อ่าครับ
พี่หมูอยู่ไหนผมติดแล้วพี่หมูบอกเอาเข็มอยู่ไหนอ่ะต่างคนต่างเรียนแต่ก็สรุปแล้วติดทั้งคู่ก็
อ่า อ่าครับ
เรียนกันคนละที่กัน
อ่า ครับ
ก็เลยได้เรียนนิด้า
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้อง ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะฮะแล้วก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ล่าสุดจากเที่ยวไทยเที่ยวทั่วไทยสุขใจเสริมมงคลก็มาเป็นเที่ยวไทยรับพลังบวก
ครับ
อืม
นะฮะที่ผ่านมาก็คือธรรมชาติเนี่ยให้พลังกับชีวิต
ครับ
ก็เลยได้ไปพบว่า ธรรมชาติที่ให้พลังกับชีวิตไม่ใช่แค่ ภูเขาน้ำตกอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะภูเขาน้ำตกทะเล
ครับ
ไม่ใช่แต่ธรรมะก็คือเป็นหนึ่งในธรรมชาติด้วย
พลัง
อืม
เพราะธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็คือธรรมชาติ
ใช่ครับ
ครับผมธรรมะคือ
ก็เลยได้ไปเรียนดุษฎีบัณฑิตก็คือเป็นปริญญาเอก
ครับ
อืม
สาขาพุทธศาสตร์บัณฑิตที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่
ที่ไหน
ครับ
วังน้อย
ครับ
นะฮะก็เลยจบด็อกเตอร์ทางด้าน
ธรรมดา
ทางพุทธศาสตร์
พุทธศาสตร์มานะจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้นี่คือที่มาแบบคร่าว
ครับ ครับ
ครับผม
ๆนะฮะ
เนี่ยถ้าเราไม่สัมภาษณ์จะไม่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้หรอก
ครับ
<laughs> หน้าไม่ให้
ไม่มีใครรู้
คนก็ถาม เป็นด็อกเตอร์ทำไมหน้าเด็กจังเป็นด็อกเตอร์
เออ สายธรรมด้วยนะ
ใช่เขาจะยังงงก็ยังงงบอกว่าเป็นด็อกเตอร์ด้านไหนบอกเป็นด็อกเตอร์ด้านพุทธศาสตร์เฮ้ยดูอาจารย์แบบเที่ยวเก่งซน
สายธรรมด้วย อ่า อ่าอ่า
แต่เขาก็จะเห็นเราในเพจนะฮะเพจคฑาชินบัญชรเนี่ยว่าในเรื่องของการสวดมนต์ในเรื่องของการไหว้พระในเรื่องของวันสำคัญต่างๆเราก็จะมีวิธีการมาบอกเล่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะเป็นทั้งพุทธของเถรวาทพุทธทั้งมหายาน
อืม ครับ
พุทธทั้งมหานิกาย
อืม
ก็จะเป็นลักษณะนี้
แล้ว แล้วทำไมต้องเป็นชินบัญชรครับ
ชินบัญชรกับคฑาเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่ง่ายมาก
ครับ
นั่นก็คือว่าสมัยเด็กๆ
ครับ
ตอนวัยรุ่น
ครับ
ถ้าตอนปัจจุบันก็ต้องบอกว่า Gen Y
อืม
ครับ
Gen Y Gen Z นะ
เจนครับเจนอัลฟา
อ่าครับ
ช่วงนั้น Gen Y Gen Z เนี่ยพอเขามาบอกว่าเพื่อนมาบอกเฮ้ยเข็ม
ครับ ครับ
ไปดูฮวงจุ้ยดูไพ่ยิปซีให้หน่อยปรากฏว่าดูแล้วดีเฮ้ยมาเป็นหมอดูให้หน่อย
อืม อ๋อครับ
เราจะคิดไหมว่าเราอยากจะมาเป็นหมอดูไม่มีเด็กวัยรุ่นก็ต้องแบบไปเรียนต่อต่างประเทศไปเรียนต่อ
อ่า อ่า ครับ
ไปกับเพื่อน
ครับ
ทำกิจการอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับ
เฮ้ยอะไรวะเพื่อนชวนเป็นหมอดูเว้ยเฮ้ยอะไรงง
อ่า ครับ
ฮัลโหลยายเหรอยายเป็นคนตั้งชื่อเอเขมชาติใช่ไหม
อ่า
ช่วยตั้งชื่อให้เอหน่อยเพราะว่าเอจะเป็นหมอดูแป๊บหนึ่ง
อ่า
AI เขาก็คือเรียกว่าเป็นฉายา
อ่า
ตอนเด็กๆ Gen Y เราก็ต้องรู้สึกเหมือนดาราสมัยก่อนอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ชื่อดาราก็ไม่ได้ว่าชื่อจริงอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมบางทีดาราปัจจุบันนี้ก็ยังเปลี่ยนชื่อจริงในบัตรประชาชนก็อีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนชื่อ
ครับ อ่า อ่าอ๋อ ครับ
เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวพอจบจากการทำช่วยเพื่อนที่เรามานั่งดูเป็นไพ่ยิปซีที่โรงแรมเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวก็เราก็จะกลับไปใช้ชีวิตปกติ
ครับ ครับ ครับอืม
นี่คือที่มาก็เลยตั้งเป็นคาถา
ครับ ครับอื
ก่อนที่จะได้มานั่งเนี่ย
ม ครับ
ทางโรงแรมก็
อ๋อคาถานี่เป็นฉายาเนาะ
เป็นฉายา
อ๋อครับ
แล้วก็ทางโรงแรมเนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆเขาก็เขียนเองเลยพี่ตู่
ครับ เขียนว่า
เขียนว่าพี่ตู่พี่หนุ่มงงไหม FB Manager เนี่ยไม่เคยเจอกับผมนะ
ครับ
แต่เขียนว่าคาถาเนี่ยสั้นไปเขาก็ไปเขียนเขาเองว่าคาถาชินบัญชรเขาบอกว่า
อ่า
อาจารย์ท่านนี้
ครับ
ที่เป็นเพื่อนของ เขาก็บอกถึงเจ้าของโรงแรมเนี่ยว่า
ครับ
ชอบสวดชินบัญชรเอ้าเขายังไม่เคยเจอเราเลยนะ
อืม
ไม่เจอเลย
ตลกมาก
ตั้งให้เสร็จเลย
เขา
โอ้พูดแล้วขนลุก
ก็ตั้งให้เราเสร็จเลยแล้วเสร็จแล้วพอเรามาแล้วก็บอกอ้าวทำไมคฑาชินบัญชร
ครับ อ่า
เพื่อนก็เลยแนะนำ FB คนนี้ให้ชื่อคุณนลิน
ครับ
ครับ
คุณนลินก็มาบอกว่าเอ้าหันหน้าไปแล้วก็อธิษฐานจิต
ครับ
ขอให้ ทำแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
เราก็ทำ
แสดงว่าอาจารย์ก็ตอนนั้นก็คือ
เราสวดตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณยา
ชินบัญชรเป็นประจำเหมือนกัน
ครับ
ยสอนเราเราก็บอกว่าพลังบวกดีๆที่เราได้มาส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
จากคุณยาย
ครับ
เพราะคุณยายเนี่ยสวดมนต์เก่งคุณลุงคืออาแปะเนี่ยสวดมนต์เก่ง
ครับ ครับ
แล้วก็มีความสุข
ครับ
ปัจจุบันนี้คุณยาย
ครับ
101
โอ้โห
101 ปี
อ๋อ101 อ๋อ
เกินร้อย
เกินร้อย
และที่สำคัญกว่านั้นคือ
เกินคุ้มแล้วครับใช้ชีวิต
เราเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเกินคุ้มอย่างเดียวไปเจอเขาได้เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นคืออย่าไปมือเปล่า
ครับ ครับ
ต้องเอาทุเรียนไปด้วย
อ๋อ
หมอนทองก้านยาว
อ๋อ อ๋อ
เขาชอบมากชะนีเขาจะไม่ชอบ
เขาชอบมาก
อืม
แล้วก็อีกอันนึงเลยก็หลงลับแล
หลงลับแล
หลงลับแลแล้วก็ทุเรียนป่าละอูเขาชอบกินมาก
ครับ อืม
ยังไม่นับส้มตำ
อ๋อ
น้ำตก
<laughs> อันนี้นำมาแล้วเนี่ย
นี่คือ101นะ
อะไรเนี่ย
นี่อายุ
นั่นน่ะสิผมยังมองว่าทานได้เออ
101 ยังกินได้ยังทานได้ยังเดินได้
แสดง ว่าฟันแท้ยังอยู่หมดไหมอาจารย์อยู่ครบไหม
เออ
ฟันแท้อยู่ไม่ครบ
ไม่ครบ
ฟันหักไปบ้างแต่ว่าก็กินได้
เออ
ยังได้
ก็กินได้
ฟันไม่ใช่อุปสรรค
ฟันไม่ใช่อุปสรรคเลยเพราะฉะนั้นเราเลยเชื่อแล้วเขาเป็นที่สำคัญเขาเป็นมะเร็ง
เออครับ อ๋อ
เขาเป็นมะเร็งที่เต้านม
ครับ
เขาเป็นมะเร็งเต้านม
ครับ
ครับ
ในช่วงอายุประมาณ60กว่าเป็นข้าราชการ C6
ครับผม
ของกรมสัมปทานมิตร
อืม ครับ
ผมเองเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณยายก็จะพาไปดูแล
ครับ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ขายผ้าค้าขายไป
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ดูแลคุณยายก็เป็นคนดูแลเราก็เลยสนิทกับยาย
ครับ
ครับ
ยายก็พาสวดมนต์
ครับ
จนวันหนึ่งที่คุณยายเป็นมะเร็งเต้านม
ครับ
คุณยายก็สวดมนต์เหมือนเดิม
อื
แล้วคุณยายก็คุย
ม ครับ
แต่ตอนนี้มีคำอธิษฐานเพิ่ม
อ่าครับ
ปกติคุณยายจะอธิษฐานละเอียด
ครับ
นู่นนี่นั้นนู่นนี่นั่นละเอียด
ครับ
อันนี้อธิษฐานเพิ่มเนี่ยถ้าเกิดหนู อยากอยู่กับยายนานๆเนี่ย
อืม
หนูก็ต้องทำให้ยายแข็งแรงนะ
ครับ
หนูก็ต้องทำให้ยายมีความสุขและหนูอยากกินอะไรบอกยายแต่ยายอยากกินทุเรียนอยากกินอะไรแกก็พูดของแกไปเราก็งงว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
ปกติไปวัดอาจารย์คุณยายอธิษฐานสั้นๆทำไมครั้งนี้ยาวจังแล้วคุยอะไรกับเรา
ครับ ครับ ยาวจัง อ่า
เขาบอกไม่ ยายไม่ได้คุยกับเอ
ครับ
ยายคุยกับมะเร็ง บอกโอ้โหยายนี่เข้าขั้น advance ว่ะ
อืม
เก็บอาวุธกับเก็บสเกลได้เยอะขนาดนี้เลยเหรองงมากเลยว่าเข้าขั้น advance แล้วเก็บเหรียญได้เยอะแล้วคุยกับมะเร็งเขาบอกว่าไม่ใช่
ครับ ครับ
ยายก็อยากให้เขาอยู่อย่างมีความสุขเขาบอก ยายตายหนูตายนะ
ครับ
แล้วความมหัศจรรย์ก็บังเกิด ก็คือ
ครับ
ตัดข้างหนึ่งทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ลามมาอีกข้างหนึ่ง
ครับ
คราวนี้แกไม่ตัดแล้วแกบอกว่าไม่อยากตัดแล้วคืออยากแบบ ไม่พอตัดแล้วเขาเรียกว่าร่างกายมันจะไม่ปกติ
ครับ
จะวีคลงไปนิดนึง
อืมครับ
แกก็รู้สึกว่าแกไม่อยากตัดไม่ฉีดคีโม
ครับ
สุดท้ายแกก็ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
แล้วก็กลับบ้าน
ครับ อืม
แล้วก็มีชีวิตอยู่ตั้งแต่อายุ66 67จนถึง101และยังมีชีวิตยังมีความสุข
ผมว่าส่วนหนึ่งนั่นก็ได้จากการสวดมนต์เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นสำคัญมากและที่สำคัญกว่านั้นคือผมคิดว่าพลังบวกในความคิดของแกเนี่ย
ครับ ครับ
คือแกคิดอยู่เสมอว่าแกต้องอยู่กับโรคให้ได้อยู่กับ
อืม
วิกฤตอยู่กับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นภาวะที่เป็นอุปสรรคของแกให้ได้อย่างมีความสุข
ครับ อ่า ครับ
ก็ทำให้แกมีชีวิตที่มีความสุขผมพูดเก่งได้นี่เพราะแกนะ
ครับ อืมครับ
เพราะแกเนี่ยเป็นคนที่คิดเก่ง
ครับ ครับ
ช่างคิดช่างทำตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่พูดนะ
ครับ
ใครถามอะไรมาไม่พูดเลย
ครับ
จนแกรู้สึกว่าเฮ้ย2 ขวบไปแล้ว
ครับ
ไม่ได้แล้ว
สงสัยหลานกูจะเป็นใบ้ ไปปรึกษาเพื่อน
ครับ
ครับ
เพื่อนบอกนี่เลยจัดไปยายจินชื่อจินตนา
อาจารย์จะ อาจารย์จะบอกนะว่าทำเหมือนที่บ้านผมเอากบตบปาก
ครับ
ของผมอะเหรออย่าลืม
ครับ
พ่อคือจีน
ครับ
ครับ
แม่คือไทยมีทั้งยายทั้งอาม่าเพราะ
อาม่าครับ
ครับ
ฉะนั้น2 สูตร
อืม
สูตรแรกมาก่อนเขียดตบปาก
โดนไปแล้วรอบหนึ่ง
อ้าว ก็โดน <laughs>
อาม่าบอกลื้อไม่ได้เรื่องยายกับอาม่าไม่ถูกกันเพราะว่าไทยกับจีนเนี่ย
โดนหลายตบเลย
ต้องฮือเผียว กับน้ำเหนียวเหนียวกินเข้าไปเหม็นๆด้วย
ครับ
ไอ้กระเพาะปลากระเพาะปลาคนจีนสมัยนี้ไม่ใช่แบบสมัยก่อนนะสมัยก่อนฮือเผียวเนี่ย
ครับ
ครับ
ต้องตุ๋นแล้วเป็นน้ำเหนียว
ครับ
ใช่เหนียวเหนียว
เหนียว
ครับ
แล้วก็กิน
เพราะมันขาวมาก
อืม
ปรากฏว่ากินก็ไม่พูดอีก ยายได้ทีบอกอาม่าหรือไม่ได้เรื่องละเอามาใหม่เอาใหม่มา
อ่า มีสูตรใหม่อีก
ครับ
สูตรใหม่มาอีกนอกจากเขียดเสร็จเอาไก่จิกปาก
โอ้โห
ไก่จิกปากจะได้พูดเก่ง
เดี๋ยวพันนี้ผม
โอ้จัมโบ้เอร้องไห้ใหญ่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเจ็บ
ครับเจ็บ
อาม่าบอกลื้อเลอะเทอะหลานอ้วปากเจ็บนี่มีสูตรใหม่
ครับ
ไข่มุกผสมโสม ขมปีเลย เอามาทาปากเขา
แค่โสมก็แย่
อ่า
เรียกว่าเกี่ยมจูเอียะ
แล้วอาจารย์
อ่า
เค็มๆดำๆเละไปหมด
ครับ อ่าครับ
ยายหัวเราะบอกว่าไม่ได้เรื่อง
ครับ
ล่าสุดเพื่อนยายเลยบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ต้องเจอนี่
ครับ
จัมโบ้เอไม่พูดใช่ไหม
ครับ
น้ำ หมู น้ำ
ครับ
หมู
ครับ
ก็คือน้ำจิ๋มหมู
ครับ
อ่า
ครับ
ปากอาจารย์นี่สารพัดสัตว์เลย
<laughs> ก็เลยได้เป็นอาจารย์อยู่ทุกวันนี้นะ
อ่าครับ
นี่คือผลลัพธ์
แต่ไอ้จิ๋มหมูที่พูดนี่ถ้าคนโบราณนะ
ครับ
อืม
คนโบราณจะรู้แต่ผมคิดว่า BMC TV จะไม่รู้จักเพราะว่าเป็นวัยรุ่นเป็น
ครับ
Gen Y Gen X กันก็จะไม่ค่อยรู้จัก
ครับ ครับ
น้ำจิ๋มหมูไม่ใช่น้ำจิ๋มหมูจริงๆแบบเอาไก่มาจิกเอาเขียดมาตบ
อ่าฮะครับ
ทำมือสิ
ครับผม
อย่างนี้
อ่าครับ
กำเบาๆกำเบาๆ
อืม
ครับ
นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าจิ๋มหมู นี่
มันจะเหมือนนะ
แล้วเขาก็จะเอาน้ำหยดตรงนี้
เอาน้ำหยดเทลงมา
เขาจะเอาน้ำหยดเขาให้กั้นใจด้วย
อ๋อต้องกั้นใจ
ครับ
กั้นใจเด็ก
ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ให้บีบจมูกแล้วก็กั้นใจแล้วก็ขอพรว่าให้เด็กพูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง
อืม
แม่ก็ฟังยายพูด
ครับ
ครับ
ยายก็ไปฟังเพื่อนยายพูด
ครับ
เพี้ยน
อืม
แม่กอกทั้งขวดเลย
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยสำลักน้ำจิ๋มหมูพูดตลอดเลย
ตลอดเลย
เอาหนักไปปากไปยาเขาเนี่ย
อันนี้เป็นความเชื่อตลกตลกอันนี้เล่าที่มานะว่าก็เป็นเรื่องที่แปลก
อ่า ครับ ครับ
เออ
ผมก็เลยจะสนิทกับยายหน่อย
ครับ
แล้วก็จริงๆเกิดจากผมคิดว่านะก็คือเกิดจากที่คุณยายเนี่ย ช่างพูดคุณยายท่านพูดเก่ง
ครับ
อืม
ครับ
คุณยายผมเป็นคนที่เป็นคนสูงวัยที่คุยเก่ง
ครับ
ครับ
และที่สำคัญด้วยความที่ทำงาน ก็จะทันสมัย
อ่าใช่ใช่
ครับ
ก็คือถ้าเป็นคุณยายที่อยู่บ้านก็อาจจะอีกแบบหนึ่งแต่คราวนี้
ใช่อีกแบบหนึ่งครับ
พอท่านทำงานราชการ
ใช่ใช่พบปะ
ครับ
เป็นสัมปสามิต
ผู้คน ครับ
ครับ
แล้วก็พาผมออกไปด้วย
ครับ
ครับ
ก็เลยทำให้พบปะผู้คนแล้วก็คุยเก่งมันก็เลยทำให้เราก็คุยด้วยและยิ่งเรื่องของการสวดมนต์พอท่านสอนเราเนี่ย
ครับ ครับ
คำพูดที่เราต้องพูดสวดตั้งแต่6 7 8 9 ขวบมันก็เลยทำให้อยู่
อืม ครับอยู่ในสายเลือดเลยอืมครับ
ในสมองของเราไปเป็นอย่างนั้นนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง
ครับ
ก็ทำให้เราอาจจะ ก็เลยพูดขึ้นมาอันนี้เป็นอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ของน้ำ
อืม
หรือจากที่คุณยายเลี้ยงก็ได้อะไรก็ไม่รู้อันนี้นี่คือที่มาทั้งหมด
ครับ
หลายๆอย่าง
ครับ
นี่เอาแบบสังเขปนะนี่สังเขปนี่หมดไป 20 นาทีแล้วนะ
มีสังเกต
ยังอาจารย์ <laughs> ครับก็